ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบายผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่าผ่อนคลายทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสปรากังวลในทุกสิ่งเลยจ้ะแล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่ง นมนมที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจะสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะให้นึกถึงองค์พระธรรมกายไปจำตัว สีทองที่เราได้สร้างเอาไว้โดยจารึกชื่อของเราไว้ที่ฐานองค์พระเพื่อนำไปบริสฐานที่มหาธรรมกายเจดีเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนานให้นึกอย่างง่ายๆ เบาเบาสบายๆนึกถึงองค์พระธรรมกายประจำตัวสีทองที่อยู่ในกลางกายของเรานะจ๊ะอย่างง่ายง่ายสบายๆนึกเบาเบาใจเย็นเย็น ค,ค่อยนึกไปทำใจให้ยุดในหยุดนิ่งในงน,งนิ่งนิ่งนิ่งนมนมเบาเบาอย่างสบายๆนะจ๊ะแล้วก็ดูเฉยๆดูธรรมดาธรรมดาแม้ไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร ค่อยๆค่อยๆดูไปเรื่อยๆเ,เดี๋ยวจะชัดขึ้นมาเองนะจ๊ะชัดขึ้นชัดขึ้นเหมือนกับเราลืมตาเห็นเลยค่อยๆเป็นค่อยไปแต่ใครที่ทำได้มาถึงจุด ที่ชัดเจนเหมือนลืมตาเห็นแล้วนะี่ให้รักษาตรงนี้เอาไว้ให้ดีทีเดียวแนละเราจะได้ไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่นะมันตรึกมันนึกเอาไว้เรื่อยๆในทุกอริยาบทไม่ใช่เฉพาะเวลาที่เรานั่งทำสมาธิเท่านั้นนะในอริยบทอื่น ยืนจะเดินตะนอนเนี่ยแล้วก็นึกไปเรื่อยๆมันตรึกไปเรื่อยๆตรึกคือน,นึกเบาๆธรรมดาธรมารมดาพอเราทำซ้ำๆๆ,ๆความชำนาญมันก็จะค่อยๆเกิดขึ้นจนกระทั่งถึงในระดับหลับตาลืมตามันก็ เห็นชัดเจนเท่ากันนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นสีทองหรือสีที่แปลสภาพไปเมื่อใจละเอียดเป็นสีใสๆเป็นพระแก้วใสๆสใสเหมือนกับเพชรที่จริญในแล้วนะไม่มีตำหนิเลย ก็ต้องมันตรึกมันนึกมันคิดเอาไว้นึกไปเรื่อยๆธรรมดาธรรมดาตอกย้ำซ้ำเดิมทำซ้ำๆๆให้ชำนาญจึงกระทั่งเราจะเคลื่อนไหวไกายเราก็ยังเห็นองค์พระธรรมกายประจำตัวของเราอยู่ที่สูย์กลางกายฐานที่เจ็ด เ่าจะเป็นสีทองหรือว่าสีใสมันก็จะชัดขึ้นไปเรื่อยๆแหละจนกระทั่งถึงจุดที่ชัดยิ่งกว่าลืมตาเห็นคือมันจะชัดมากๆเลยซึ่งจะมาเพราะมกัความสุขความบริสุทธิ์ของใจเราองพระจะใส เย็นสบายเวลาเรามานั่งทำสมาธิต่อมันจะได้ง่ายเราก็จะได้เริ่มจากองค์พระที่ใสๆเราแค่ดูไปเฉยๆนิ่งๆนิ่งถึงในระดับที่ใจนิ่งแน่นนิ่งแน่นแล้วก็นุ่มนวน วิจญมันจะละเอียดอ่อนแต่มีพลังพอเรานึกขยายองค์พระท่านจะขยายขึ้นมาหรือเรานึกย่อองค์พระท่านก็ย่อเล็กลงได้หรือถ้าเราถึงจุดที่หยุดนิ่งสนิทยิ่งกว่านี้น นิ่งในนิ่งก็ไปเรื่อยๆเนะี่ยองค์พระท่านขยายเองเลยโดยที่เราไม่ต้องไปนึกท่านจะขยายแล้วก็มีองค์ใหม่ผุดเกิดขึ้นมาความรู้สึกสองอย่างจะมาพร้อมๆกันอย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน คือเห็นองค์เล็กๆแต่โตงั้วเราก็รู้สึกขยายตามองค์พระอีกองค์นะ่ะมันจะไปพร้อมกันเลยใหญ่กับเล็กไปพร้อมกันใจยิ่งใสบริสุทธิ์แต่เรายังมาไม่ถึงตรงนี้เราก็อเอาแค่นึกขยายใหญ่ มากกว่าตัวเราจนกระทั่งศาสภาธรรมกายสากลขยายยังใหญ่่าววัดขยายออกไปใหญ่ทึองทอำเภอจังหวัดประเทศใหญ่ไปเรื่อยๆเลยจนกระทั่งสุดขอบฟ้า ใจนิ่งแน่นนุ่มนวลซึ่งมันจะมีอารมณ์สุขก็เฉยเฉยสุขกับนิ่งนิ่งนิ่งแล้วความสุขมาติดเรามีความสุขถึงจะทำอย่างนี้ได้ถ้ายังไม่ได้อารมณ์นี้มันยังทำไม่ได้ แปลวว่าเรายังนิ่งแน่นนุ่มนวลไม่เพียงพอถ้าเรานิ่งได้ถูกส่วนอย่างนี้มันจะมีอารมณ์อย่างนี้แหละจะขยายแล้วก็ยอ่อจนกระทั่งเราคล่องขึนเลยนึกขยายยอ่อเป็นชานกีฬาอยู่ภายใน ใจยิ่งใสยเย็นบริสุทธิ์อยู่ภายในมีความพึงพอใจกับอารมณ์นี้และความรู้สึกสุขสันโดษมันจะเกิดขึ้นอยู่ในตัวคือจะเริ่มรู้จักคำว่าพอดี กินอยู่ใช้แต่พอดีดำเนินชีวิตแต่พอดีมันเป็นยังไงเป้าหมายชีวิตจะชัดเจนมากยิ่งเรานิ่งในนิ่งหนักขึ้นความใสก็จะกลายเป็นความสว่างที่มาพร้อมๆเงินทั้งใสทั้งสว่างทั้งสุข แล้วก็นิ่งแน่นนุ่มนวลสว่างสวัยจะฝึกให้ได้อย่างนีนะอาจารย์เนี่ยฝึกเพื่อตัวของเราเองไม่ใช่เพื่อใครเนี่ยนิ่งในนิ่งน,นิ่งในนิ่งเดีย๋ยวอารมณ์สองอย่างก็จะมาอย่างที่ว่าเราตั้งแต่ต้น คือเล็กขยายมาพร้อมกันเล็อเห็นองศะเล็กๆเล็กจะก,กับลายเข็มแต่เห็นชัดเจนเห็นรายละเอียดแต่กายก็ขยายใหญ่ไปเรื่อยๆใหญ่เล็กมาพร้อมกันยิ่งรทระธรรมเฉยๆนะจะดูเฉยๆอยซึ่งตรงนี้เนี่ย มักจะทำให้ยุ่งยากคือทำเราไม่เป็นเงนัะ้เพราะเราไม่เคยเจออารมณ์นะี้ไม่เคยทำอย่างนี้นะดูเฉยๆนิ่งๆโดยที่ไม่ได้นึกอะไรเนะี่ยเดี๋ยวมันจะเห็นขึ้นมาเองเนะี่ยภาพขึ้นมาจะเป็นดวงเป็นกายเป็นอะไรนะ ลากฏเกิดข,ขึ้นมาเองเธอไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรการปฏิบัติธรรมต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่ง่ายง่ายอย่างนี้ก่อนไปสู่สิ่งที่ง่ายกว่านี้แลงง้วก็ง่ายๆตลอดเส้นทาง สุขสดชื่นตลอดเส้นทางแต่ชีวิตประจำวันของเราเรามีคุณเ,เราคุ้นแต่เริ่มแต่สิ่งที่ง่ายไปสู่ยากแล้วก็ยากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเจอปัญหาเจอแรงกดดันสารพัดเราคุ้นอย่างั้นเราจึงไม่รู้จักวิธีอย่างนี้นนคือง่าย ก็ทางไปสู่ง่ายแสนง,ง่ายด้วยาการนิ่งอย่างเดียวในช่วงนี้บุญที่เกิดจากการสร้างพระธรรมกายประจำตัวงสุลิปิดีมัยัยงเกิดอยู่ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นการนึกถึงองค์พระธรรมกายจำตัวจะง่ายแล,แล้วก็นำเราไปสู่พระรัตนตรในตัวได้ เข้าไปถึงพระธรรมกา,ายจริงๆที่อยู่ภายในโดยผ่านกายต่างๆตามขั้นตอนกายมนุษย์ที่พรมรูปพรมก็ทั้งถึงกายธรรมก็จะเห็นได้ชัดเจนทีเดียวจะเริ่มต้นต้องรู้จักและเข้าใจวิธีการทำอย่างนี้ และโดยเฉพาะช่วงนี้ต้องชิงช่วงที่บุญที่เกิดจากการสร้างพระธรรมกายจำตัวเกิดขึ้นช่วงจังหวะที่ดีนี่เนี่ยนึกถึงบุญนี้นึกถึงองค์พระธรรมกายจำตัวไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะเข้าถึงได้อย่างง่ายๆะใจใสเย็น ล้วจะเข้าใจคำว่าถูกส่วนมันเป็นอย่างไรจใจถูกส่วนเป็นอย่างไรนะจ๊ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็น,นึกองค์พระธรรมกายจำตัวให้ใสยเย็นสบายนึกขยาย แล้วก็นเน้อย่ยอให้เล็กลงนึกนิ่งๆพอถูกส่วนจะเข้ากลางไปเองเลยลจะมีองค์พระพ,พร่งพุูออกมาเลยถ้าเราทำขยายย่ออยงนี้อย่างนี้นะจ๊ะให้ชำนานนะยวช่วงนี้ลูกนึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย ยายย,าย่อไอใสบริสุทธิ์นิง่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบาสบายสบายใจเย็นเย็นใจใสใสใจเย็น,น,นเย็นนึกเบาเบาต่างคน ต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ